ที่ไหนก็ได้ครับอย่าไปจอดสะพานเมืองพลนะ สะพานเมืองพลมีอะไร
อ่ะ คุณนนท์เอา
มาแล้วเหรอ
อันนี้แหละอันนี้แหละ
อันนี้นะ
อ่ะ
ทุกคนดูไว้นะเขาบอกว่ามาแล้ว
ไปยันเลยเอา
<laughs> ยังต้องกระพริบใช่ไหม
ใช่แล้วก็พิมพ์อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ พี่มาเรามาประสานมือมา
เราต้องกดก่อนไหม
กดก่อนมา
ปั๊บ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 หนึ่งเครื่อง
มา
เอานะ
ประสานมือนะ
หนึ่ง
สอง
สองหนึ่ง
สาม ประสานมือนะ
สารมือ สารมือ
แววมาแล้ว